สวัสดีค่ะ หลาย ๆ ครั้งคนที่เจ็บข้อมือมักจะคิดว่าเราฝึกโยคะไม่ได้ เพราะว่าทำคลิปนั้นคลิปนี้เข้าคลาสนั้นคลาสนี้ก็มีแต่ท่าที่ใช้ข้อมือเต็มไปหมดเลย เช่นท่าสุนัขก้ม ท่า plank ท่าไม้กระดานเนี่ยค่ะ ท่าจัตุลังกาใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าแบบเราทำเหมือนคนอื่นไม่ได้ เราคงฝึกโยคะไม่ได้สินะ ไปวิ่งดีกว่า ไปกระโดดตบดีกว่า แต่วันนี้จิ๊บจะมาอธิบายว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ข้อมือรับน้ำหนักไม่ได้เนี่ย เราจะมีวิธีจัดการตัวเองยังไง เพื่อที่จะฝึกคลาสปกติ ฝึกคลิปที่แบบ ครูอาจจะมีท่าที่ลงข้อมือด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้การจัดการตัวเองกันค่ะ ท่าแรกนะคะ ขอเป็นท่าสุนัขก้มก่อนละกัน ท่าสุนัขก้มเนี่ยเราทำบ่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ เอามือห่างกันหนึ่งช่วงสะโพก เท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพก แล้วก็ยกเข่าขึ้น ยกข้อศอกขึ้น ยกตัวขึ้น ทีนี้ถ้าเราเจ็บข้อมือล่ะจะทำยังไง ทำได้2แบบค่ะ เอาแบบง่ายก่อน แบบง่ายคือวางข้อศอกลงมาเลยค่ะ แล้วเอามือประสานกันก็ได้เนาะ หรือว่าจะเอาฝ่ามือวางคว่ำที่พื้น หรือว่าจะตั้งเป็นแบบมือคาราเต้ หรือว่ากำมือก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จัดข้อศอกให้ห่างกัน 1ช่วงหัวไหล่ มือถ้าเกิดว่าเรากางออกมาไม่ประสานกัน เราก็จัดให้ห่างกัน 1ช่วงหัวไหล่ได้ค่ะ กระดกเท้ายกเข่าลอย ทีนี้เราต้องดันหน้าอกไปข้างหลังเยอะๆ บางคนที่ศีรษะเรียพื้นหรือว่าใกล้พื้นมากจริงๆ ลองอันดับแรกก่อนพยายามใช้หน้าอกเยอะๆ ใช้หัวไหล่เยอะๆ เพื่อจะดันข้อศอกลงที่พื้นจนศีรษะลอย ถ้าลอยไม่ได้จริงๆนะคะ บางคน ท่อนแขนตรง upper arm เนี่ยมันสั้นแล้วคอยาว วิธีแก้ก็คือเอาบล็อกมาลองข้างใต้ค่ะ วางข้อศอกลงบนบล็อกเลยนะ แล้วค่อยๆดันก้นไปข้างหลัง ทีนี้ระวังว่าเราดันข้อศอกไปข้างหน้าแล้วมันจะสไลด์หลุดไปจากบล็อกใช่ไหมคะ เราก็ขยับข้อศอกมาข้างหลังอีกให้ข้อศอก พ้นออกมาทางด้านหลังของบล็อกเลย ยกก้นขึ้นมา อย่าลืมดันหน้าอกไปข้างหลังเนาะ ค่อยๆเดินเท้าเข้ามาค่ะ จัดเท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพก แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะเอาเข่างอเข่าตรง เราเลือกได้ว่าเราจะพยายามดันส้นเท้าไปที่พื้นไหม หรือว่าเราจะเขย่งไว้เลย ไม่ต้องพยายามดันลงไป นะคะ ลองเลือกดูเนาะ ข้อสำคัญคือให้ศีรษะลอยขึ้นมาจากพื้นนะคะ โดยที่จะใช้บล็อกก็ได้ ถ้าใครไม่ต้องใช้บล็อกแล้วศีรษะลอยขึ้นจากพื้นได้ก็ไม่ต้องใช้บล็อกนะคะ อันนี้คือการจัดการตัวเองในท่าสุนัขก้ม ข้อมือก็ปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น ไม่ต้องรับน้ำหนักนะคะ ท่าต่อไปใน อยู่ในละแวกเดียวกัน อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอย้อนกลับมา ถ้าสุนัขก้ม ถ้าเป็นแบบยาก เมื่อกี้คือแบบที่ทุกคนทำได้เนาะ แบบยากคือแทนที่เราจะใช้ข้อศอก แทนที่เราจะใช้ข้อมือ เราจะใช้ปลายนิ้วมือแทนค่ะ ปลายนิ้วมือนี่เราสามารถฝึกให้แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้นะคะ แต่ว่าเราต้องระมัดระวังมากด้วยความที่ข้อนิ้วมันเล็กกว่าข้อมืออีกใช่ไหม ข้อศอกมันใหญ่กว่าข้อมือใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วความเสี่ยงก็จะเยอะกว่า ถ้าทำสนุกสนุกสักครั้งสองครั้งก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำตลอดคลาสจิ๊บแนะนำให้ใช้ข้อศอกดีกว่านะคะ เดี๋ยวลองทำสนุกสนุกกันดูเนาะ เราใช้ปลายนิ้วมือเรากางให้เป็นกรงเล็บ บางคนจะกางแบบโค้งๆ เหมือนแบบกรงเล็บนกนะคะ บางคนจะกางแต่แบบแอ่นๆข้อนิ้วหน่อย ทั้งสองอันทำได้ในขณะที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมได้ ถ้าเรารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเนาะ อย่างที่บอกว่าข้อมันเล็กความเสี่ยงมันเยอะกว่านะคะ เพียงแต่ว่าบางคนข้อนิ้วแข็งแรง แต่ว่าข้อมือบาดเจ็บอยู่ก็สามารถใช้ข้อนิ้วแทนได้ แล้วมันก็สนุกดีด้วยนะคะ ลองดูนะ ทำเป็นกรงเล็บนะคะ เราไม่ยืดข้อมือตรง เราไม่ยืดข้อนิ้วตรงนะคะ ข้อนิ้วต้องงอเนาะ เราก็ยกตัวขึ้นมา ดันตัวไปข้างหลัง ดันส้นเท้าลงที่พื้นก็ได้ หรือจะยกก็ได้นะคะ เขางอเขาตรงได้หมดเลย เราก็ไม่ได้ใช้แต่ข้อของนิ้วอย่างเดียว แต่เรายังใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ดึงตัวไปข้างหลัง ยังใช้กล้ามเนื้อขา ดึงขาไปข้างหลังนะคะ นี่แบบยากเนาะ เล่าให้ฟังสนุกสนุกเฉยๆ แต่ว่าถ้าให้ทำจริงๆ จิ๊บเชียร์ให้วางข้อศอกลงมามากกว่า ต่อไปท่าแพลงเนาะ ท่าไม้กระดานนี้ก็เดาได้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลย จะจัดมือยังไงก็ได้นะคะ มือประสาน มือคว่ำ มือตั้ง กำมือ แล้วก็เอนหน้าอกไปข้างหน้า ดูให้หลังตรง แล้วไม่ยกก้น แล้วไม่แอ่นก้น เราทำหลังให้ตรงเนาะ แล้วก็ค้างไว้ในท่าไม้กระดานท่าแพลงนี้ ต่อไปจตุรังกา จตุรังกาแทนที่เราจะทำเหมือนวิดพื้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็งอข้อศอก ข้อมือมันอยู่ในตำแหน่งที่องศาแคบมากๆ วิธีแก้คือทำเป็นท่าไม้กระดานแบบข้อศอกวางที่พื้นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ หรือเราจะวางเข่าลงที่พื้น ใช้ข้อนิ้วกางออกไปทางด้านข้างก็ได้นะคะ เอนหน้าอกไปข้างหน้า มืออยู่ในระนาบเดียวกันกับหัวไหล่ หัวไหล่อยู่ในระนาบเดียวกันกับมือ แล้วกางข้อศอกออก แล้วพยายามไม่แอ่นก้นเนาะ แขม่วก้นไว้ เอนหน้าอกไปข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย เป็น option ที่ยากกว่า ต้องใช้กำลังของข้อนิ้วและการควบคุมตัวนะคะ ถ้ายังไม่ได้ข้ามไปก่อน แล้วก็วางข้อศอกลงที่พื้นนะคะ ทำเหมือนที่เราทำท่าไม้กระดานเลยวางข้อศอกลงมาที่พื้นเนาะ แล้วอะไรอีก สมมติเป็นท่า arm balance ท่ายืนด้วยแขนใช่ไหม เราเคยทำ funky กันใช่ไหมคะ คือวางข้อศอกลงข้างหนึ่งที่พื้น แล้วก็วางมือข้างหนึ่งที่พื้น ทีนี้ถ้าเรา จะใช้บล็อกแทน เราก็สามารถฝึกท่า arm balance ต่างๆได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจะทำท่าอีกาบากาสนะใช่ไหม อีกาคือมือวางที่พื้น ยกก้นใช่ไหมคะ งอข้อศอก เอาเข่ามาแตะที่หลังรักแร้หลังข้อศอก แล้วยกเท้าขึ้น ทีนี้ถ้าเราเจ็บข้อมือล่ะ เราก็ตั้งบล็อกไว้นะคะ อาจจะเอาด้านเตี้ยด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านกลางด้านหนึ่งก็ได้นะคะ อย่างนี้ เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบนี้มันจะรู้สึกไม่มั่นคง เพราะว่าข้างล่างมันเล็ก เราก็สลับเอาด้านเตี้ย เป็นด้านข้างล่างเป็นด้านแบบแบนแล้วข้างบนเป็นตั้งขึ้นก็ได้เนาะหรือบางคนง่ายๆเลยเอาก้อนเดียวก็ได้แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้บล็อกสำหรับคนที่บล็อกแข็งหน่อย อันนี้จะบล็อกเป็นไม้ก๊อกก็ค่อนข้างจะแข็งใช่ไหมคะ ก็ต้องระวังในการวางหัวไหล่สมมติเนาะจะวางหัวไหล่ข้างขวาลงมา เจ๊ก็อาจจะต้องแบบ ลองวางยกวางยกสองสามครั้งจนเราเจอว่าประมาณนี้แหละ ส่วนมือขวาเนี่ยจะวางไปทางด้านข้างนะคะ ไม่ค่อยได้รับน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ น้ำหนักจะอยู่ที่หัวไหล่ แล้วก็มือซ้ายวางลงมา เรายกเข่าขึ้น แล้วเราก็วางเข่ามาที่ข้อศอก แล้วก็เอาเข่าขวามาคู่กัน แล้วก็ยกขึ้นมาเท้าลอยแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบอีกาขาเดียว แล้วเราก็ต้องสลับอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะ หรือว่าจะทำสองฝั่งพร้อมกัน เอาหัวไหล่มาวางลงบนบล็อกประมาณแบบ chin stand อะไรอย่างนี้เนาะ มือวาง ทีนี้ข้อศอกมันกางออกใช่ไหมคะ เราก็ต้องกางเข่าให้กว้างเท่ากับข้อศอก เรายกเข่าขึ้นมา เอาเข่าวางที่ข้อศอกข้างหลัง แล้วก็ยกเท้าลอยขึ้นมา แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นการฝึกบากาสนะในการเป็นการฝึก arm balance ของเรา อาจจะทำทีละข้างสองข้าง ลองสลับลองพลิกแพลงดู แล้วรับรองว่าเราก็จะสามารถฝึกคลิปเหมือนคนอื่นได้แหละ อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าเราเรียนออนไลน์กัน เรามีเวลาถูกไหมคะ เราก็กด pause ไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆทำตามเพื่อน หรือว่าปล่อยไหลไปเลยก็ได้ แล้วเราก็ค่อยๆตามมาทีหลังเองนะคะ ลองดูเนาะ แล้วมีท่าอะไรอีก อันนี้เจี๊ยบนึกไม่ออก แต่ว่าถ้าใครนึกได้ว่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นท่านี้ล่ะทำแบบไม่เจ็บข้อมือยังไง ไม่ใช้ข้อมือรับน้ำหนักยังไง ก็ส่งมานะคะ เดี๋ยวจิ๊บลอง อ่านดูแล้วก็ลองช่วยคิดดูว่าเป็นโจทย์เนาะว่าเราจะเปลี่ยนท่าที่มันท้าทาย เราใช้ข้อมือรับน้ำหนักอะมาอาจจะใช้บล็อก หรือว่าใช้ข้อศอกวางที่พื้นแทน หรือว่าใช้นิ้วแทน แล้วเราจะได้ฝึกตามคลิปต่างๆ โดยที่ ให้ข้อมือได้พักอยู่ได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังนะว่าปรับแล้วเป็นยังไง แล้วมีท่าอะไรอีกที่อยากให้ช่วยคิดว่าไม่ใช้ข้อมือได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไปกันนะ บ๊ายบายค่ะ